สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องกินไปกับช้อนทองนะคะ วันนี้มากินข้าวข้างนอกค่ะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงดังหน่อยนะคะ
ไม่
พามากิน
แล้วขึ้นมาบ่ายแล้วเขาไม่ยอมมาก็ลอง
เนื้อเครื่องในเนื้อค่ะ
ที่บ่าย
ผัดกะเพราเครื่องในเนื้อร้านนี้เนื้ออร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆแบบ ผ่านมาแถวนี้มาแวะชิมนะคะ เป็นร้านของคุณป้าอายุ70 กว่าละ
ไม่
แกบอกว่าแกทำ
เรียนที่
วันหนึ่ง
ตั้งแต่สิงหา
ได้ค่ะได้ค่ะได้
แก้รอบนึง
มี สอบถามลูกค้าด้วยกินได้เปล่า
แล้วก็เดือนกันยาแก้รอบนึงแล้วเนี่ยเดือนกันยาเนี่ย
วันนี้ก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะนี่เพื่อน
ที่มาบอกให้เราแก้
เนื้อใส่หน่อไม้ดอง
ผ่านปีเดียวแล้วผมไม่ทำเลยอ่ะ
อร่อยร้านป้าแกอะอร่อยจริง
อุ้ม ผู้หญิงอ่ะ
มาชิมกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะสั่งก๋วยเตี๋ยวเครื่องในด้วยแล้วก็สั่งอันนี้ด้วย
กำลังบอก ไม่เขาบอกไม่เอางาน
แต่ชิมอันนี้ก่อนค่ะ วันนี้ออกมาข้างนอก ไม่ได้มารีวิวร้านนะ แต่ว่า
ที่นั่งข้างหน้าที่
มากินมันอร่อยดีค่ะ คนเยอะเป็นร้านเล็กๆคนเยอะ
มันก็โดนไล่ไปเลยมันก็เป็นฝั่ง เนี่ยครั้งก่อนตอนส่งสิงหาก็แก้หน้าบัตรปัจจุบันกันยาก็มาแก้หน้าบัตรปัจจุบันแล้วนี่โทรมาให้เขียนรายงานเพิ่มเติมแล้วก็ให้แก้หน้าบัตรปัจจุบัน
เป็นเนื้อที่แบบ ไม่มีกลิ่นอะ
ป้องกันตัวเองแต่เฮ้ยเราเสีย
ของหนูเส้นหมี่ด้วยนะคะ เส้นหมี่ของหนูด้วย ค่ะ คนเยอะค่ะ เครื่องในป้าแกมาแบบนี้เลยเพื่อนๆ มือสั่นมือสั่น แล้วแกให้เยอะมาก หอม
เรา
ใส่หน่อไม้ดองอ่อนๆ ต้องกินอย่างนี้เลย เผ็ดๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ กินข้าวรอก๋วยเตี๋ยว
ว่า
รอเส้นหมี่ก่อนนะคะ เพื่อนๆถ้าใครอยู่แถวลพบุรีแวะมาได้นะ มันจะอยู่ตรงข้ามกับค่ายทหารนะคะ ค่าย เขาเขียนว่าชุมชนร่มทอง ชุมชนรอ1,800บ้านพักรอ31รออ รอ31 1,200เอาอีกไหม อันนี้อร่อย แนะนำเพื่อน
ผมอยู่ฝ่ายต่ำเราที่โรงพยาบาล เถียงไม่สนใจเหตุผลเลยนะเกิดไปคุยกับมัน ผู้หญิงใช่ไหม ใช่ มันก็ไม่มีการศึกษาเขาไม่ได้ไง
ข้าวป้าแกให้เยอะมาก
เนี่ยก็ไม่ขึ้นนะ
ให้เยอะเราก็กินคำใหญ่ๆไปเลยค่ะ
แล้วตัวเองก็เพิ่งบรรจุได้นะเนี่ย
อืม
แล้วเรียกผมว่าน้อง
โอ้ย
รู้นะบรรจุพร้อมอย่างนี้เนี่ย
อร่อยค่ะ
ไม่รู้เลย
ขอบคุณค่ะ มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวที่รอคอยเนี่ยชามใหญ่มาก ชามใหญ่มากเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชิมให้ดู สไตล์เราเราก็พกพริกมาเองนะคะ ใส่ขวดกะปิ พริกหอมๆ ใส่ไปเลยจ้า เป็นคนที่ <laughs> ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวจะกินแบบ รสชาติหวาน รสชาติหวานแล้วก็เปรี้ยว เน้นๆ นี่ค่ะ เอาแบบแซ่บๆไปเลย
ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่ครับป้า
50
ก๋วยเตี๋ยวชามละ50ครับเครื่องปรุงอีก50
มีคนแซวค่ะลูกค้า
ค่าเครื่องปรุงต่างหากนะครับ50 บาท
แซวนะคะ
เอาสั่งไปเลยเหรอ สั่งไปเลยสั่งว่า
เดี๋ยวนะคะอันนี้เราก็ชิมอันนี้
สั่งให้ตาดีกับสีส้ม
เหี้ย
เนี่ย
แต่เดียวเลย
สั่งอันนี้ไปเนาะ
เส้นเล็ก
สั่งเส้นหมี่
เขามีว่ะ เขามี
เส้นเล็กไปช้อน
สั่งเส้นหมี่ป้าได้เส้นป้าเอาเส้นเล็กมาให้
พี่โนเอาเส้นอะไร
พี่น้องประเภทอะไรวะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
นี่ค่ะ
ใส่ถุง
เล็กเล็กหนึ่งมีหนึ่งบาง
แซ่บ
ใส่ถุงอะ
ร้อนเลย
เขาเหลาแห้งได้เปล่าวะ
ดีเลย มีคันจมูกนะคะ ต้องเติมอันนี้อีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะมาทักทายนิดๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวก็จะขอตัวไปก่อน
เกาเหลาแห้ง
ก็คือเย็นตาโฟแห้งอ่ะไม่มีเส้น
อร่อยมาก ร้านนี้เคยมากินแล้วครั้งหนึ่ง เพื่อนๆพริกคือหอม
เกาเหลาแห้งนั่นใส่ถ้วยนะ กินนี่กินนี่
สูเส้นไปเลยค่ะแต่กลัวร้อน
ร่มรื่นดีแล้วร่มมัน ไม้ทำปู ร่ม
ป้าแกบอกว่าแก แกขายมากี่ปีนะคะป้า 15 ปี 4 เดือนค่ะ กี่วันคะ
วัน
กี่วันคะป้า
จำไม่ได้
ป้าบอกจำไม่ได้ <laughs> ป้าบอกอายุ 71 แล้ว แต่ยังสาวอยู่เลยนะเพื่อนๆ ป้าชอบให้หวยค่ะ ใครที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาชิมกันได้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเครื่องใน เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ